ต้า Commuter นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ คันนี้เป็นสเปคของเอ่อกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่เข้ามาใหม่ครับ สิบห้า คันนะครับ คันนี้ก็พี่พี่ท่านไหนสนใจนะครับ คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่นสี่พัน นะครับ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สเปคคล้ายๆกับคันที่เราแล้วมานะครับ แต่ว่ามาเอาใจสาย manual กันบ้างนะครับ เพราะว่าออโต้ไปประมาณ สี่ห้า คลิปแล้วนะครับ ก็คันนี้นะครับก็จะเป็น Commuter นะครับโฉม Minor Change นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สิบเก้า ต้นปีนะครับ ก็จะเป็นโฉมนี้นะครับ กระจังหน้าใหญ่ๆ สองแท่งแบบนี้นะครับ ก็มีไฟ fog lamp นะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ก็โคมไฟนะครับ คันนี้โคมไฟก็สภาพเดิมๆนะครับใสๆใหม่ๆ คันนี้นะครับ เป็นรถที่ล้างนะครับ รอขัดสีวันนี้นะครับ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อวานนะครับ คันนี้เอามาจอดรอขัดสีนะครับ รอปรับสภาพนะครับ ให้สวยใสใหม่พร้อมใช้พร้อมส่งนะครับ อ่าเจ็ดสี่เก้านะครับ ไมล์แปดหมื่นสี่นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนี่ครับ ติดต่อได้เลยนะครับนี่ครับ ก็กระจกนะครับดำสนิทนะครับ ไม่ได้จอดตากแดดตากฝนบ่อยๆนะครับ นี่ขอบยางนะครับ ขอบยางนะครับ คิ้วตรงนี้นะครับ ไม่มีซีดนะครับ สภาพเดิมดีดำสนิทปกตินะครับแม้กระทั่งประตูนะครับ บางล็อตมาประตูมันออกด่างๆซีดๆก็คือเขาจอดตากแดดนะครับคันนี้ ไม่ได้จอดตากแดดนะครับ จอดในร่มอย่างแน่นอนครับ นี่แม้กระทั่ง fog lamp นี่ดำสนิทนะครับ หายากนะครับ สเปคนี้นะครับ เราเข้ามาแบบนี้นะครับล็อตล่าสุดนะครับ manual สิบห้า คันนะครับ ออโต้สิบคัน ตอนนี้ก็ถูกจองไปแล้วประมาณ หกเจ็ด คันนะครับ ต้องบอกพี่ๆครับรถสวยนะครับล็อตเกรด A แบบนี้ครับอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ต้องรีบแจ้งผมนะครับรีบรีบจัดรีบจองนะครับ ก็ add ไลน์นะครับ พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับ หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับ ยินดีให้คำบริการยินดีให้บริการให้คำปรึกษานะครับทั้งการจัดไฟแนนซ์หรือการซื้อสดนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ นี่ครับสีบรอนซ์เงินนะครับ ให้ดูรอยสันรอยขอบนะครับ นี่ครับรอยโค้งรถนะครับ ปกตินะครับ เดิมนี่เคาะเนี่ยครับ เสียงกังวานแบบนี้ครับ เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมแน่นอน สีเดิมโรงงานนะครับ นี่เสียงกังวานแบบนี้ชัวร์ครับ ไม่ได้พ่นสีทับนะครับ เป็นรอยสีบางเดิมนะครับ กระจกผมเดินเช็คแล้วนะครับ เป็นกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ ฟิล์มก็เขาติดให้ประมาณสักสี่สิบหกสิบประมาณนี้ครับ หน้าสี่สิบนะครับ แล้วก็หกสิบนี่ขอบล่างสวยนะครับคันนี้ เพิ่งล้างเสร็จนะครับ รอขัดสีนะครับ เก็บงานแล้วเล็กๆน้อยๆนะครับ ล้อนะครับจะเป็นสเปคล้อสิบห้านิ้วนะครับล้ออัลลอยสิบห้านิ้วนะครับยางนี่เดี๋ยวต้องเช็คนะครับแต่ดูจากสายตาเนี่ย ก็สะพานยางนะครับ เหลือเยอะนะครับยางมาตรฐานของเพชรยนต์นะครับ จะเป็นต้องปีหนึ่งเก้าขึ้นไปนะครับต่ำกว่านั้นเราเปลี่ยนให้นะครับ รอยสันรอยขอบนะครับรอยกระจกนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวสภาพดีนะครับคันนี้ ไฟท้ายนะครับก็สวยใสใหม่นะครับไม่ได้มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ นี่ด้านหลังสวยนะครับคันนี้ด้านหลังสวยเลยครับ โลโก้โตโยต้าดวงกาตรงคิ้วหลังนี่ดำสนิทนะครับ กระจกดำสนิทนะครับ ไฟเบรกตรงที่สามปกตินะครับตรงนี้ดำสนิทตรงนี้ก็ดำสนิทนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาไม่ได้จอดตากแดดตากฝนบ่อยนะครับ สภาพประมาณนี้รถผมยังซีดกว่าเลยครับรถที่ใช้งานปัจจุบันนะครับ โอเคครับ นี่ให้ดูด้านท้ายนะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบท้ายไม่โดนชนมาอย่างแน่นอนไม่เคยทำสีอย่างอย่างแน่นอนนะครับ ยางนี่ครับสภาพดีเดิมนะครับ รถของหน่วยการแพทย์พวกนี้ครับเขาจะดูแลรักษาดีนะครับล็อตนี้บอกเลยว่าเกรด สาม เอ นะครับเกรด เอ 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 เลยนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับกำลังลังเลอยู่หารถตู้นะครับทำรถบ้านนะครับทำรถใช้ในครอบครัวนะครับหรือทำรถวิ่งงานนะครับ โอกาสนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ได้รถที่แบบมีล้อแม็กนะครับด้านในเนี่ยเบาะ วี ไอ พี นะครับสามแถวเก้าที่นั่งแบบทนๆนะครับให้พี่ๆครบเลยนะครับล็อตนี้ต้องบอกว่า ลังเลอยู่นะครับอยากอยากให้ลองตัดสินใจดูครับเพราะว่าล็อตนี้สวยจริงนะครับสวยจริงนะครับเป็นรถที่แบบไม่ได้จอดตากแดดไม่ได้ไม่ได้จอดตากฝนนะครับ บ่อยๆนะครับประมาณนี้ อาจจะมีบ้างครับแต่มันไม่บ่อยแน่นอนนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบท้ายไม่เคยทำนะครับอันนี้ท้ายไม่เคยทำเลยโครงสร้างเดิมๆนะครับเหล็กนะครับตรงนี้ก็ไม่มีรอยบิ่นรอยเบี้ยวนะครับไม่ได้ขนของหนักอย่างแน่นอน ครับ ด้านท้ายก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนี้นะครับไว้ใส่พวกกระเป๋าเดินทางสัมภาระได้นะครับแต่ว่าเบาะเนี่ยจะพับไม่ได้นะครับเป็นแบบยึดล็อกแล้วนะครับ นี่ให้ดูผิวพรรณด้านนี้กันบ้างนะครับสวยครับคันนี้ ต้องบอกเลยว่าใครกำลังมองหาอยู่นะครับเกียร์แมนนวลนะครับมีราคาตั้งแต่เจ็ดสามเก้านะครับจนถึงเจ็ดหกเก้านะครับคันคันเจ็ดหกเก้านะครับต้องบอกเลยว่าพี่ๆท่านไหนกำลังมองหาเกียร์แมนนวลไมล์น้อยนะครับ ไมล์ห้าหมื่นเนี่ยเหลือคันเดียวนะครับสเปคนี้เลยเหมือนกันทุกอย่างแต่ไมล์ห้าหมื่นนะครับเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับมีพี่มีพี่ท่านหนึ่งนะครับจาก เชียงใหม่นะครับเอ่อ เล็งไว้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้จองนะครับใครจองก่อนนะครับได้ได้ก่อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าต้องยึดตามกฎนะครับจองก่อนได้มีสิทธิ์จัดไฟแนนซ์นะครับมีสิทธิ์ซื้อสดก่อนนะครับ ไมล์ห้าหมื่นนะครับเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันเหลือคันเดียวนะครับแล้วก็มีไมล์แปดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่งจนไปถึงเยอะสุดประมาณแสนเจ็ดนะครับคันนั้นก็จะเป็นเจ็ดสามเก้านะครับ อ่าราคาเจ็ดสามเก้า ไมล์แสนหกประมาณนี้ครับไมล์แสนหกนะครับราคาเจ็ดสามเก้าถ้าไมล์ห้าหมื่นนะครับราคาเจ็ดหกเก้าจะแพงกว่าสามหมื่นนะครับพี่ๆก็ต้องชั่งใจดูนะครับว่าเอ่อราคาที่ห่างกันประมาณสามหมื่นบาทนะครับกับไมล์ที่น้อยกว่าประมาณแสนโลเนี่ยคุ้มไหมนะครับ บางคนบอกคุ้มบางคนบอกไม่คุ้มนะครับผมแล้วแล้วแต่พี่ๆนะครับผมมีหน้าที่นะครับจัดหารถนะครับสวยๆแบบนี้สภาพเดิมดีนะครับให้พี่ๆนะครับเอาไปเลือกใช้นะครับคันนี้รอขัดสีนะครับเดี๋ยวขัดสีเสร็จนะครับเงาแวบนะครับแล้วก็สวยพร้อมใช้แล้วนะครับเก็บงานอีกเล็กๆน้อยๆนะครับถอดเบาะขัดนะครับทำสปานะครับก็แล้วก็เทสเครื่องนะครับก็สามารถ สวยพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถให้พี่ดูดีกว่าเกือบลืมนะครับจะปิดคลิปแล้วครับลืมสตาร์ทรถครับแป๊บหนึ่งครับ คลิปผมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดนาทีถึงสิบสองนาทีครับ ไม่อยากให้พี่ชมนานเดี๋ยวเบื่อครับ นี่ โอเคนะครับ เสียงสตาร์ทรถผมถือว่าปกติเลยนะครับรถเกียร์ manual นะครับ ก็จะเป็นเครื่องเสียงเดิมครับ เจ วี ซี เดิม มีกล้องหน้าให้นะครับ มีกล้องหน้าด้านด้านบนให้ นี่คันนี้ไมล์แปดหมื่นสี่ครับ ไมล์แปดหมื่นสี่ไมล์แท้เดิมนะครับ ทุกคัน นะครับ เช็คจากโรงงานได้นะครับ เช็คจากโรงงานได้ ไมล์แท้เดิมแน่นอน เดี๋ยวพาไปชมนะครับ เอ่อ ด้านในดีกว่าครับตะกี้น่าจะยังไม่ได้พาชมครับ ขอโทษครับลืม นี่เปิดมาสภาพดิบๆเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ ก็มีคอนโซลหน้าตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็เบาะหนังนะครับ นี่เบาะนะครับ สามแถวเก้าที่นั่งครับ สเปคที่พี่ๆรู้กันอยู่แล้วนะครับ present มาเป็นสิบคันแล้วนะครับ ก็คันนี้สภาพถือว่าดีนะครับ สภาพถือว่าดี เดี๋ยว ขัดเพดานนะครับ แล้วก็ขัดเบาะถอดเบาะขัดนะครับ ขัดพื้นใหม่นะครับ ก็สวยแล้วครับพื้นจะเป็นปูลายนี้นะครับ จะแตกต่างกับเกียร์ manual ครับ เกียร์ manual ก็จะเป็นปูพื้นแบบนี้ครับ แต่ว่าคนละลายกัน เบาะนะครับเบาะ วี ไอ พี หุ่นยนต์นะครับ ทนทนนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆ หลักสิบปีแน่นอนครับ เบาะนี้ทนที่สุดครับ อาจจะไม่ได้นั่งสบายนุ่มที่สุดครับ แต่ว่าสังเกตไหมครับ เบาะมันตึงมากเลย ไม่มีรอยเปื่อยรอยย่นเลยครับ สภาพโคตรดีครับ มีที่วางแขนทุกที่นั่งนะครับ ประมาณนี้ ไม่ทุกที่นั่งครับ ด้านข้างตรงนี้จะไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวจะเดินลำบากนะครับ พาชมนะครับ ด้านหน้านะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ ด้านหน้ามีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็มี belt นะครับคาดทุกที่นั่งเลยนะครับ มีท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ พี เค หนึ่งห้าสอง ครับสำหรับ ไอ ดี ครับ แล้วก็เอ่อศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ให้คำปรึกษาพี่ๆนะครับ ทั้งการจัดไฟแนนซ์หรือการซื้อสดนะครับ คันนี้ไมล์แปดหมื่นสี่นะครับ ราคา เอ่อเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับ ไมล์แปดหมื่นนี่มีประมาณสามคันนะครับ ไมล์แปดหมื่นถึงเก้าหมื่นมีประมาณสามคันสำหรับเกียร์ manual นะครับ สนใจนะครับ ทักแชทนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ โอเค วันนี้ผมขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Open your eyes.